สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีนสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์กลุ่มเนื้อหาแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2565 นะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะขอบพระคุณมากๆอีกครั้งค่ะค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนคนมีคู่นะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีมีนคนมีคู่ค่ะท่านได้ไพ่ Page of Wands Page of Cup นะคะเป็นไพ่แห่งการสื่อสารการติดต่อ นะคะการเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีสัมพันธ์ใหม่ๆหรือรักเก่าที่ จบกันไปก็อาจจะส่งข้อความมาหาท่านแล้วทำให้ท่านกำลังคุ้นคิดยืนคิดอยู่ว่าจะรับไมตรีเขาต่อหรือจะตัดเขาให้ไปจากใจกันดีเหมือนท่านไม่แน่ใจอ่ะอาจารย์มองนะเพราะว่ามันเจ็บอ่ะมันเจ็บแบบเจ็บจนไม่รู้จะ ทำยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมามันจะต้องเจ็บอีกไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะท่านก็เลยยืนเหมือนคุ้นคิด ยืนอย่างเงี้ยเลย คิดมากแล้วความรักที่เขาให้เนี่ยมันจะกลับมาทำให้เราเจ็บซ้ำสองซ้ำสามหรือเปล่านะหรือเราจะปล่อยเข้าไปเรา ปล่อยเข้าไปเราอยู่ส่วนของเรา อะไรประมาณนี้ก็คิดนะอาจารย์มองงั้นเหมือนกับ เขาอาจจะมาขอเริ่มต้นใหม่แต่ชาวมีนยังลังเลนะยังไม่แน่ใจใน คนรักอยู่ก็ได้เพราะ ที่ผ่านมาเขาทำให้ท่านเจ็บเจ็บเกินเยียวยาก็ได้นะ แต่ท่านก็ยังรักเขาอ่ะดูแล้วในหน้าไพ่ราชินีถ้วยเนาะเรามาดูคนของชาวมีนบ้าง ตกลงแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไง เขากลับมานี่เขา มาด้วยความจริงใจหรือมาเพื่อ อะไรกันแน่หลอกลวงหรือว่าจะจริงใจหรือจะยังไง เขาเป็นยังไงความรู้สึกเขาที่มีต่อชาวมีนนะคะ เป็นไพ่ เจ้าชายถือถ้วยนะคะ Page of Cup เป็นไพ่สามถ้วยนะอาจารย์มองเขายังหาจุด ที่แบบ จะนิ่งไม่ค่อยได้อ่ะเหมือนยังชอบ เที่ยวชอบกินชอบสังคมชอบเพื่อนอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นไพ่ ราชินีไม้เนี่ยนะคะก็อาจจะมองว่าเขาก็กังวลว่าจะทำให้ท่านเครียดอีกด้วยเหมือนกันนะแต่เขาก็ยังอยากจะเข้าหาท่านอยู่แต่ก็กังวล นะคะเขาก็พยายามนะไพ่ใบนี้ความพยายามนะการโชว์พละกำลัง อาจจะพยายามโชว์ความ จริงใจหรือความรู้สึกดีๆกับท่านอีกครั้งก็ได้แต่ก็กังวลว่าหนึ่งท่านจะให้อภัยเขาไหมหรือตัวเขาเองนั่นแหละ ที่จะสามารถ สลัดความ เจ้าชู้หรือความ ที่มีสังคมเยอะอาจารย์มองเขาน่าจะเป็นทำงานแล้ว มีสังคมแบบ ที่ต้องติดต่อเนี่ย ติดต่อมันก็อาจจะต้องมีดื่มมีอะไรพวกนี้นะอาจารย์มองนะเขาก็เหมือนกับเลยบางครั้งก็หนักใจว่า ถ้าไปคุยกับท่านแล้วเขาผิดคำพูดนี่เขาจะเสียหายไหม นะคะแล้วก็แต่เขาก็ยังอยากที่จะเข้าหาท่านอยู่แหละนะเพราะไพ่ใบสุดท้ายก็ยังเป็นไพ่อัศวินไม้นะคะแล้วยังไงต่อนะคะ เขาจะทำยังไงต่อนะคะหรือเขาจะแค่คิดหรือเขาจะ รุกท่านมากกว่านี้หรือถอยหรือว่า จะเอายังไง คนรักของชาวมีนถอยไหมหรือว่ายังไง เป็นไพ่ แปดดาบเหมือนยืนมองอะค่ะนี่ก็เหมือนกันตาม สอดส่องนะคะ ตามสอดส่องมองความเคลื่อนไหว นะอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอะไรประมาณนั้นคือห่วงใยอ่ะอาจารย์มองนะ เขาห่วงใยท่านนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยแสดงออกมากนะ เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นต่อหน้าสังคมต่อคนเยอะๆเขาก็แสดงอีกบทบาทหนึ่งอะคือมากเหมือนไม่ใส่ใจท่านเท่าที่ควรก็ได้ด้วย นะคะแต่เวลาอยู่ใกล้กันเขาจะแสดงความอ่อนโยนกับท่านมากเลยนะดูดีดู take care ดูเอาใจใส่ท่านแต่ถ้าเมื่อไหร่อยู่สังคมคนเยอะๆเขาอีกบุคลิกหนึ่งเลยอ่ะมันก็เลยอาจจะทำให้ท่านบางครั้งก็ไม่เข้าใจอารมณ์ของเขา นะ อ่ะสรุปอีกครั้งนะคะ ตกลงแล้วพวกท่านจะได้ไปต่อกันไหม เป็นภาพคุณผู้ชายกำลังดูแลเรื่องเครื่องแต่งตัวให้ คนรักอยู่เนาะ เป็นไพ่อัศวินถ้วย ราชินีเหรียญ หนึ่งถ้วย เป็นไพ่5ดาบนะคะ อาจารย์แปลอย่างนี้นะเพราะว่าเขายังมีไพ่ดีอยู่ 2-3 ใบเลยอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งถ้วยความรัก กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นประเด็นปัญหามันแปลว่าเขาจะต้อง ปรับปรุงตัวเขาเองนะคะจะต้องทิ้งความเอาอย่าง บางคนเนี่ยเที่ยวสัมมาเลเทเมาพูด แบบนั้นก็มีนะเขาจะต้องละทิ้งในสิ่งที่เขาเป็นประเด็นปัญหากับท่านน่ะเขาจะต้องทิ้งเหมือนทิ้งดอกไม้ลงในน้ำเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นคนใหม่เพื่อให้ท่านน่ะ นะมั่นใจในตัวเขานะคะราชินีเหรียญกับหนึ่งถ้วย ในที่สุดแล้วท่านกับเขาก็กลับมารักกันโดยที่คนของท่านสามารถที่จะเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดี energy ที่มัน ติดลบอะออกไปให้หมดเลย เป็น new เป็นคนใหม่เป็นคนใหม่ที่ท่านต้องประทับใจเลย นะประมาณนั้นนะคะโอเคขอดูดวงคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนท่านได้ไพ่ธรรมลัน อัศวินเหรียญ Strength Devil The World หกไม้เท้า Six of Wands Seven Pentacle Eight of Swords หนึ่งดาบนะคะ Queen Pentacle Page of Cups พลังงานดวงคนโสดนะคะที่เปิดมาอาจารย์มองว่าก็หวือหวานะ หวือหวาค่ะหวือหวาที่ไหนที่ Devil ที่ The World นี่แหละนะคะอาจารย์มองแน่นอนคนโสดนะคะคุณมีความรู้สึกว่า ปักนี้นะ จะต้องมีใครสักคนเข้ามา ติดบ่วงคุณแน่นอนอ่ะStrength เนี่ย นะคือคุณต้อง control ได้ต้องมีสักคนที่จะต้องเข้ามาในอาณาเขตหัวใจของคุณได้แล้วคุณเปิดรับได้อะไรประมาณนั้นนะคะไพ่ชัมบาแลนก็คือการแบบ ปีกนางฟ้านะคะอาจารย์มองคือการกางออกเพื่อที่เปิดรับพลังดีๆคนดีๆที่จะมีเข้ามา คุณก็สกรีนนะคุณไม่ได้ว่าจะคบใครง่ายๆเหมือนกันแหละแต่คนที่เข้ามามันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณ ยอมรับได้ประทับใจในบทบาท ในความสามารถนะคะหกไม้ เจ็ดเหรียญในฐานะความเป็นอยู่ในรูปร่างหน้าตาทุกอย่างค่ะต้อง perfect พอสมควรนะคะอย่าลืมชาวราศีมีนเนี่ยเป็น ดาวพฤหัสเนาะ เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างใคร่ครวญไตร่ตรองในเรื่องของความรักจะพิจารณา แบบ ละเอียดมากนะคะจะต้องสกรีนนะสกรีนเยอะมากสรุปแล้วมีคนเข้ามาจริงค่ะเริ่มคบหาดูใจและมีคนที่คุณอยากที่จะคบด้วยอาจารย์มองนั้นเลยนะคะก็ได้สานสัมพันธ์กันแหละค่ะ แล้วก็ถ้าคุณเลือกใครตอนช่วงนี้อาจารย์มองคุณก็เลือกได้นะคุณจะเจอคนที่ดี นะคะไม่ว่าคนนั้นจะเป็น ชาวราศีมังกรก็ได้ชาว ราศีไหนก็ได้นะคะนะคะราศีสิงห์ราศีมังกรนะคะชาวธาตุลม ก็ได้หมดเนาะที่จะมีเข้ามา ในปักนี้สำหรับคนโสดเข้ามาดีและเป็นคู่หุ่นได้และสมศักดิ์ศรี เป็นคู่บุญวาสนาคู่บารมีกันได้นะคะโอเคขอไพ่คำแนะนำค่ะ พลังงานไพ่บอกว่า ชาวนากับงูเห่าอะทำไมไพ่ออกมาแบบนี้แหละ เล่นของสูงอ่ะอาจารย์ก็ต้องบอกนะคะทุกอย่างนะคะมันก็มีทั้ง มีในดีมีเสียในเสียมีดีอ่ะถ้าแปลดีก็ ภาพเจ็ดดาบนะคะถ้าแปลดีมันก็อาจจะแปลว่าเขาเป็นคนฉลาดนะ หรือตัวเราก็ต้องฉลาดต้องรู้จัก จะทำตัวเองยังไงนะคะเล่นของสูงก็หมายถึงแบบ ในสภาวะที่มันกดดันในชั้นบรรยากาศอย่างเงี้ยนะเราจะ control ร่มที่ ร่มชูชีพเนี่ย ยังไงทำไงให้ตัวเราอยู่ใน สภาวะที่มันครองตัวเอง control ตัวเองได้นะคะการโดดร่มนี้มันก็ต้องฝึกปรือเนาะความรักก็เหมือนกันมันน่าจะแปลว่าสองใบเนี่ยมันก็น่าจะแปลว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ฉลาดในการเรียนรู้คนในการ control ตัวเองในการที่จะต้องเข้าใจชีวิตจริงๆ ไม่ใช่แบบ ใจดีเกินไป มันจะควรจะต้องระมัดระวังในคนที่เข้ามาเนี่ยมีพิษสงไหมเหมือนงูเห่าไหมจะแว้งกัดเราเมื่อไหร่หรืออะไร ก็ประมาณนั้นเลยนะคะสรุปแล้วความรักนะคะก็อาจจะต้องฉลาดและทันเขาบ้าง นะคะในทุกเรื่องคนเรานะอย่าเชื่อใจอะไรแบบ เชื่อแบบอะไรเชื่อแบบเข้าข้างนะมันก็มีหลายสถานการณ์แต่ถ้าเขาดีอยู่แล้ว ก็เชื่อได้แต่ถ้าเขาอาจจะมีอะไรประเด็นปัญหาบ้างเราก็ ควรที่จะต้องระแวงไว้นิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ว่า ไปทะเลาะกันนะเพราะไพ่เล่นของสูงไปเนี่ยมันคือการ control การทำไงให้ชีวิตรักมีความสุขนะคะทำไงให้คนสองคนอยู่ด้วยกันแบบที่จะเข้าใจกันได้มันอยู่ที่จะต้องการ control ตัวเองและ control คนรักยังไงมากกว่า นะคะก็ลองไปปรับเข้ากับตัวเองลองดูนะคะทุกท่านนะคะอาจารย์หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามาฟังไม่มากก็น้อยขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ